สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายน 2563 คลิปนี้จะขอแนะนำ เงาะ ของอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ คือปลูกที่พื้นที่ในเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ อันนี้เงาะนี้มาจากสวน ตั้งอยู่ที่ บ้านนาสีเทียน ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ลักษณะเงาะ ลูกไม่ใหญ่ ลูกไม่ใหญ่ จะขนาดไข่ไก่นะฮะเท่ากับไข่ไก่เบอร์ 3ประมาณนั้น จะไม่ใหญ่สีก็ไม่สด จะออกสีเขียว อันนี้สีเขียวนะส่วนสีสดก็มีนะ สีแดง จะลักษณะนี้ สุกเต็มที่แล้วตัวนี้ สีแดง ส่วนสีเขียวนี้ ก็ปนกันมานะเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับ จะลอง ผ่าให้ดู ผ่าสีแดงนี่ก่อนนะครับ ครับ เปลือกดูเปลือกก่อน เปลือกบางนะครับ เปลือกจะบาง บางทีเดียวเลย จะไม่มีน้ำแฉะ ก็มีน้ำหล่อเลี้ยง พอแต่ชุ่มชื้นนะครับ ไม่ถึงกับขั้นไหลโจ๊กแฉะนะครับ ออกมา นี่จะ ผ่าให้ดูนะ ครับจะลักษณะนี้นะครับ แกะมาจะล่อน ไม่ติด เม็ด เนื้อดูเนื้อนะเนื้อจะหนา เนื้อหนาปานกลางนะจะล่อนกรอบ เดี๋ยวจะลองชิม ดูนะ อันนี้สีแดงนะครับเปลือกสีแดงตัวนี้เปลือกสีแดงแล้วจะผ่าสีเขียวให้ดูนะ ผ่าสีเขียว นี่สีเขียวลูก ประมาณไข่ไก่เบอร์ 3ก็ผ่าง่ายครับ เปลือกไม่เหนียว เปลือก ปึ๊บ นะฮะ ก็จะแกะ ก็ไม่มีน้ำแฉะนะครับ น้ำจะไม่แฉะ เพียงแต่เนื้อ ชุ่มชื้น นะครับ จะไม่เหนียวติดนะมันจะไม่ติดเม็ดนะ มันจะล่อน เลย ดู เนื้อความหนาของเนื้อ นะความหนาของเนื้อ เดี๋ยวจะลองชิมดู นี่สีเขียวอันนี้สีแดงนะครับ นี่สีเขียว เขียว อันนี้แดงแดงนี่จะติด เปลือก มากหน่อย ส่วนเขียวนี้ จะสังเกตดูแล้วเปลือกจะไม่ติดมาก เนื้อความหนาของเนื้อก็พอๆกันละ ทีนี้มาดูลูกเล็กเอาเล็กๆเลย ลูกเล็กสีแดง นี่ครับลูกเล็กๆเลยสีแดง ลองดูนะครับจะเป็นยังไง นี่ลูกเล็กสีแดงนะครับ ลูกเล็กนี้จะติด เม็ดหน่อย แกะไม่ออกนะติดเม็ด นะฮะ จะติดเม็ดนะสีแดงนี้มันสุกมากเกินไป สีแดงติดเม็ด มาดูสีเขียวลูกเล็ก เขียวลูกเล็กนะฮะเขียวลูกเล็ก นี่เล็กแล้ว เราดูมา เอาลูกนี้แหละ อันนี้แดงนะอันนี้แดง นี่เขียวลูกเล็ก รู้สึกว่าจะแกะง่ายครับเขียวลูกเล็ก นะครับแกะง่ายกว่าสีแดงเยอะเลย นะร่อนออกมาเลย ร่อนออกมาเลย นะ ความหนาของเนื้อพอๆกับ ลูกใหญ่ สีเขียวเหมือนกัน นะติดเปลือก เหมือนกับลูกแดงแก่นะครับ แต่อันนี้ลูกแดงเล็กนะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกนะลูกแดงเล็ก ลองดูนะครับ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ ลองดูนะครับ แดงผิวจะออกแดงแดงมาก ครับ ร่อนครับแกะออกมาปรากฏว่าร่อน ไม่ติดเม็ดนะเหมือนกับ นี่นะ เนื้อดูเนื้อความหนาของเนื้อครับ หนาของเนื้อ นี่สีแดง นี่สีเขียว อันนี้แดงลูกเล็กสงสัยจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ตัวนี้ติด ก็มีบ้างนะครับผสมผสานกันไป เงาะอันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ ที่ เข้ามาขายโดยทั่วไปนะครับเข้ามาขายจากกิ่งพันธุ์มาจาก จังหวัดต่างๆนะครับเป็นเงาะโรงเรียน พอมาปลูกที่พื้นที่อำเภอด่านซ้ายแล้วนี่จะกลายเป็นสภาพเป็นแบบนี้ครับ สีจะเป็นแบบนี้ ลูกก็จะลักษณะนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มันจะขนาดนี้แหละครับ แล้วก็ส่วน รสชาตินะฮะผมจะกินสีแดงนี่ก่อนนี่อันนี้สีแดงนะครับ หวานนะครับ หวาน หวานดีครับ หวานอยู่ในเกณฑ์ดีเลย สีแดงในหวานอยู่ในเกณฑ์ดีนะ นี่มาดูสี เขียวเนี่ยอันนี้สีเขียวนะครับ รสชาติ ไม่ต่างกัน นะแต่จะออกด้อยกว่า แดงเข้มนิดหนึ่ง แดงเข้มนี่จะหวาน หวานแต่อันนี้จะด้อยลงนิดนึงความหวาน สรุปได้ว่า เงาะ กิ่งพันธุ์ที่มาจาก จังหวัดอื่นที่นำมาขายในเขตอำเภอด่านซ้ายเนี่ยจะเป็นเงาะโรงเรียน ซึ่ง พอมาปลูกที่ในพื้นที่เขตอำเภอด่านซ้ายเราแล้ว จะกลายพันธุ์นะฮะพูดง่ายๆสีเดิมของเงาะโรงเรียนของกิ่งพันธุ์เดิมเนี่ยจะเป็นลูกใหญ่ จะลูกใหญ่ สีจะสด สีแดงเข้มสด น้ำจะฉ่ำเลยครับพอแกะเปลือกมาเนี่ยน้ำจะเปียกมือเยอะนะครับ ฉ่ำ แล้วก็เนื้อจะเหนียว ค่อนข้างเหนียวนะไม่หวานกรอบร่อนอย่างนี้นะครับ ก็ลองชิมดู ส่วนสภาพพื้นที่ของอำเภอด่านซ้ายส่วนใหญ่จะเป็น เนินเขานะ มีเนินเขาแล้วก็ปลูกตาม ริมธารลำห้วยอะไรทำนองนี้แหละครับ แล้วก็อยู่ในที่ดอนก็มีบ้าง แต่สภาพ จะเป็นสวนในที่ดอนหรือว่าในที่ลุ่ม ผลผลิตไม่ต่างกันฮะ ถ้าที่มีแม่ค้ามาขายในเขตอำเภอด่านซ้ายสีสันจะเหมือนกัน ขนาดลูกจะเท่าๆกันนี่แหละครับ ไม่ใหญ่ ครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ กรุณากดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ